แบบแนวออกแนวมั่วมั่วหน่อย
ภาพด้วยดิภาพด้วยแล้วบอกอยากเป็นไกด์ภาพด้วยดิ
ของผมไม่ใช่ของจริง
พูดสิพูดพูด
อันนี้อะไรครับ
ก๋วยเตี๋ยวหลอดครับ
ก๋วยเตี๋ยวรอดครับ
ครับผม เออ ฝากขอโทษแทนทุกคนด้วยนะครับ เออเรื่องน้องกบสุวรรณันท์นะครับขอโทษนะครับ ไม่ได้เผาไม่ได้ไม่ได้อยากให้มาเผานะครับ ไม่ได้ขอนะครับ มาทำไมคนก็มาบานเลย
หล่อที่สุดในเมืองไทยแล้วคนนี้หล่อที่สุดดาราเป็นนายแบบสองปี
ต้องต้องต้องบอกด้วยว่ามองแบบไหนจะให้ดูว่า
นี่มองมองมุมสี่สิบห้าองศาตะเกียงซ้ายหล่อที่สุดในประเทศไทยดารา
ดารา
ผมคือซุปเปอร์สตาร์
เฮ้ย ใครจะเอาผมมาป่ะ เดี๋ยวโดนยีหัวพี่ อยากไม่หมด ตีบอกใครกินหมดยีหัว ตีบอกตีบอกใครกินไม่หมดยีหัวยาละผมมาด่วน
หมดอยู่แล้วแหละ
พริกดีกว่ามั้ง
นี่ไงนิดเดียว
โอ้โหผมเล่นไปสองจานแล้วพี่เอ้ย
น้ำตาลโดนได้แอลน้ำตาล น้ำตาล
ขอน้ำหน่อย
อะไรนะครับ
ข่าวดี
ตอนนี้
คุณยุให้แกะโคมาวัดไซ
แก่แล้วนะ
แกะเนี่ยที่ซิเมื่อกี้เนี่ย แกะทีละอันใช่ไหมแล้ววัดไซส์ใช่ไหมแล้วก็ถ่ายรูปทีนึงวัดไซส์ถ่ายรูปที
เฮ้ยโอ้ยไอแอล ไอจับผมชูรส
น้ำตาลไม่เจอไม่เอา
โค้งอันไหนครับ
เอาดี ที่วัดทีละอันดูดิ
ทำไมเราล้อวัดทำไม
เพราะกลัวไซส์ไม่ไม่ถึงเนี่ยบอกว่าทางรัฐบาล
เที่ยวนะ
โค้งอะไรฮะ
กลัวไซส์ผิด โค้งอะไซส์ผิดใส่ไม่ได้อยู่แล้ว
โค้งอะไรครับ
โค้งยุไงยืดสองไม่ถึงสี่เมตร
นี่แม่งตัวเรื่องเยอะเลยสัส นับวันยิ่งเรื่องเยอะ
ต้องวัดโค้งสองเมตรคูณสิบสี่เมตรเนี่ย
หลังพาหลังพายุฝนมักมีทอร์นาโดเสมอ
ท้องฟ้าไม่ไม่ปลอดโปร่งเลยเนี่ย